ของอรหันต์เจ้าเนี่ยแค่ดำริไปอย่างเดียวนะจ๊ะ
ก็ต้องขยันดำริหน่อยเพราะว่า หนึ่งอรหันต์เจ้าเนี่ย ก็ยังมีวิบากอยู่ยังมีความเหนียวหนืดเหนียวแน่นมีนิวรณ์ นะมีอนุสัยทั้งหลายยังตกค้างอยู่ ต้องให้ไปพร้อมกับการล้างตัวเองด้วย เรื่อยๆวิบากใครวิบากเราไม่ต้องแบ่ง ให้หมด ไม่มีความแตกต่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดำริขึ้นมา เห็นของเราของเขาเนี่ยมันก็จะเหนื่อย มันก็จะจูนวิบากเข้ามา ต้องให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ต้องมี จุดหมาย ไม่ต้องมี ระยะเวลาอะไรให้ไปเรื่อยๆมันจะล้างหมดนะในสิ่งที่ คอยเป็นขอบเขตเป็นเงื่อนไขของตัวเอง ให้ไปเรื่อยๆสว่างเองแต่ว่ามันก็ไม่ต้องเอาในความสว่าง เพราะเราชั้นพรหมเจอว่างก็ยึดว่าง เจอ ความสว่างก็ยึดความสว่างเพราะว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะยึดอะไรสักอย่างเป็นอารมณ์อยู่เสมอตลอดเวลา มันก็ต้องโพล่งให้ไปเรื่อยๆโพล่งแบบไม่เอา ไม่เอาในการโพล่งไม่เอาในการให้ ไม่ใช่ตัดอะไร แต่คือตัดตัวเองเลยนะ แต่ว่าการให้เนี่ยมันก็ตัดตัวเองอยู่แล้วเวลาให้แล้วก็ทิ้งเลยเนี่ยนะ มันก็ให้ทิ้งอยู่แล้ว มันก็หลุดพ้นในตัวเองตลอดเวลา จะได้ไม่ต้องมานั่งงมสารวนเพราะว่าถ้ายัง ดำริธาตุขันธ์ใช้อยู่ มันก็จะหนักหนืดเหนียว เป็นปกติ ต้องล้างไปไม่ว่าจะวิบากส่วนไหนก็ตาม อย่าให้มันมีความแตกต่าง อย่าใช้รู้ใช้เห็นในการเล็งแลไปในสังสารวัฏ มันก็จะรับวิบาก วิบากตัวเองก็ตีขึ้นมาด้วยเวลาใช้ธาตุขันธ์ในการตั้งเอาทั้งหลาย แม้กระทั่งขนาดจิตเดียวก็หนักแล้ว ให้ไปเรื่อย ให้ไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะล้างความเหนียวหนืดใน จิตธาตุเองกายธาตุทั้งหลาย <coughs> ไม่ว่าจะทิพย์จะหยาบมีหมด เพราะว่าใช้ตั้งเอาในสังวัฏมา ยาวนานก็ต้องใช้กำลังอาศัยกำลัง ในการคลี่คลายให้ แม้กระทั่งองค์มหาบารมีเอง เวลาดำริเลงแลไปก็ยัง เบื่อนะสังสารวัฏนี่มันเยอะมาก ก็ต้องให้มัน นอกเหนือการรู้การเห็นไปเลยเป็นการดับให้ เล็งแลไปทางไหนก็เป็นการดับให้ทั้งหมด ให้ไปเรื่อยๆสังวัฏมันเยอะแต่ว่าเราอย่าไปเอามาเป็นประมาณ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีตัวท้อเดี๋ยวก็จะมีตัว ฮึดอะไร ดิ้นหนีดิ้นสู้อันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดเลย
นั่นดำริโปรดไอ้วิบากทั้งหลายที่เคยมีมาทั้งของตนเองก่อนที่จะจบ แล้วก็วิบากของสรรพสัตว์ทั้งหลายมันก็โจรเข้ามา
ถูกต้อง ก็ต้องให้ไปเรื่อยๆการจบเฉพาะตัวเนี่ยมัน ไม่มีประโยชน์ ตราบใดที่ยังมีธาตุขันธ์อยู่ยังมีภูมิชั้นรองรับอยู่ก็ใช้เป็นสื่อ ในการโปรดไปเรื่อยๆไม่งั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับจิตนิดเดียวเนี่ยวิบากก็จูนเข้ามาทันที ยิ่งภาคหยาบเนี่ย มันรับได้ทุกส่วนเลย ร่างกายกายหยาบก็โดน นะจิตก็โดน ก็ต้องขยันให้ไปเรื่อยๆให้ไป ช่วยเหลือสังวัฏไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ใน สังวัฏเหมือนกัน แล้วก็นิโรธนิพพานกับสังวัฏจริงๆก็ไม่มีความแตกต่างกันเลย นะเพียงแต่ว่าคือสรรพสัตว์นั้นหลงไป หลงแบ่งแยกซะเองเราก็ต้องดับให้กับความแตกต่างนั้นนะ ความเปรียบเทียบเทียบเคียงอะไรทั้งหลาย นะ การให้ค่าตีความทั้งหลายเนี่ยต้องดับให้อย่างเดียว ไม่งั้นก็สรรพสัตว์ก็ไม่จบในความเป็นสรรพสัตว์เอง ก็ยังดิ้นรน อริยเจ้าทั้งหลายก็จะลำบากไปด้วยถึงแม้ว่าจะมีธาตุขันธ์อยู่มันก็ต้องลำบากไปด้วยกัน ใช้ดำริโปรดไป เรื่อยๆนะมันก็จะไม่มีความรู้สึกว่าไปเอาจิตไปรับวิบากเลย ไม่มีการรับ ไม่มีการ แลกเปลี่ยนวิบากกันนั่นแหละ มันถึงได้จบช่วยกันไปเรื่อยๆ สังวัฏมันยาวนานมันหนักหนา แต่เราอย่ามาเป็นอารมณ์ ถ้าเราคิดว่าสังวัฏมันเยอะมันน่าสงสารน่าเวทนา ก็จะเอาจิตไปรับวิบากตอนนี้โปรดกันไม่ได้ละ ต้องรับวิบากร่วมกันไปไม่มีใครช่วยใครได้ ถ้าเราจบเฉพาะตัวได้แล้วก็ใช้การดำริช่วยไปเรื่อยๆจะได้ไม่มี สรรพสัตว์ตกค้าง สังวัฏจะได้เบาบางลงช่วยกันไป องค์มหาบารมีพระองค์ใหญ่ก็ดำริโปรดตอนนี้ขับเคลื่อนกันหมดแล้ว อริยะ เจ้าอริยะอรหันต์ทั้งหลาย แม้กระทั่งปัจเจกพุทธะเองก็ดำริโปรดแล้ว ขับเคลื่อนไปร่วมกันมันก็จะเป็นกำลังร่วมกันไป มันหมดยุคของการจบเฉพาะตัวไปแล้ว มัน จบเฉพาะตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความหมกมุ่นจะหลุดพ้นอย่างเดียว แล้วก็ผู้โปรดผู้บำเพ็ญทั้งหลายก็ยังติดอยู่ตรงเนี้ย ในการที่อยากจะหลุดพ้นเนี่ยแหละไม่หลุดพ้นจากความอยากหลุดพ้นซะเอง มันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขในการที่ขับเคี่ยวเอา ในการปฏิบัติทั้งหลายอ่ะ แล้วก็ไม่มีกำลังในการที่จะหลุดจากสภาวะ ที่ไปหลงตั้งเอาไม่ว่าจะละเอียดแค่ไหนก็ตามติดหมด ติดแล้วมันออกไม่ได้อะละเอียดแค่ไหนก็เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นจิตเอกสภาวะเนี่ยถ้าไปอยู่กับมันจริงๆก็หนัก แล้วก็ผูกมัดทั้งหมดเลย เอาอะไรมาเป็นอารมณ์ไม่ได้เลยต้องให้อย่างเดียว ไปเรื่อยๆมันก็หลุดพ้นไปทั้งพร้อมกันเนี่ยทั้งสรรพสัตว์ทั้งตัวเองทั้งหลาย มันก็จะไม่มีความแตกต่างระหว่าง สรรพสัตว์และตัวเรา ตัวเรากับสิ่งอื่นทั้งหลายไม่มีความแตกต่างจริงอยู่แล้ว มันมีความแตกต่างขึ้นมาได้ก็ต้องดำริขึ้นมา ดำริขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ เห็นความแตกต่างก็เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วหนักขึ้นมาทันที ต้องให้ไปเรื่อยๆ
ศาสตร์การโปรดนี่ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ต้องเรียนรู้จากการโปรดนี่แหละให้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะรู้เอง เรียนรู้จากของจริง
โปรดไปเรื่อยๆไม่แตกฉานในเรื่องการโปรด
ถูกต้อง มันก็จะรู้เองแง่มุมของสรรพสัตว์ทั้งหลายอะไรจะล้างยังไง แต่ต้องใช้อานุภาพเป็นพื้นฐานดีๆไม่งั้นพูดอะไรไปสรรพสัตว์ก็ ไม่รู้เรื่องบางทีต้องดับให้ก่อน เคลียร์วิบากอย่างภาค ภูมิต่ำทั้งหลายเนี่ยขอคำพาขอขมากรรมให้เทน้ำหยาดน้ำให้ แล้วก็ใช้อนุภาพไป เดี๋ยวก็จะรู้เองครับโปรดแบบไหนอะไรยังไงก็เป็นไปเอง
ปณิธานทั้งหลายในการโปรดสัตว์ไม่ต้องตั้งคือโปรดไปเลย
โปรดไปเลยไม่ต้องตั้งแล้ว ปณิธานนี้ตั้งกับพุทธองค์ครั้งเดียวพอ มันก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนไป นั่นแหละแต่ว่าเราจะเอามาเป็นหมุดหมายอะไรไม่ได้เลยตรงไหนก็ไม่ได้เลย ต้องโปรดไปเรื่อยๆไม่งั้นมันจะกดดันตัวเองตลอดเวลาเล็งแลไปเมื่อไหร่จะหมดสักทีสังสารวัฏเนี่ย มันจะกดดันตัวเอง
การโปรดสัตว์มันก็ล้างอนุสัยทั้งหลายได้เวลาดำริใช้ธาตุขันธ์
ถูกต้อง ตอนที่ยังเป็นสรรพสัตว์อยู่ก็ใช้ธาตุขันธ์ก็ติดธาตุขันธ์ ใช้ธรรมารมณ์ก็ติดธรรมารมณ์ใช้อะไรก็ติดสิ่งนั้นน่ะ นั่นคือเพราะว่ามัน ธรรมชาติ ของจิตเนี่ยที่มันถูกตอกย้ำในการตั้งเอามาเนี่ย เวลาใช้ขึ้นมาทีไรมันก็จะเอาทุกทีมันจะหยิบจับทุกที แล้วก็ยึดทุกทีเนี่ย นั่นคือเวลาให้ไปเรื่อยๆมันล้างหมดอะอนุสัยเอ่ย นะ โลกยวิสัยไม่ว่าทางกายทางจิต ก็ตาม นะเวลา โปรดไปเรื่อยๆนะเวลาใช้ธาตุขันธ์มันจะเป็นพอดีไปเอง มันจะไม่เอามาอยู่พร่ำเพรื่อ แบบสัตว์โลกทั้งหลายอ่ะนะเอามาอยู่เอามายึด แล้วก็บ่นเหนื่อยหนักเหนียว ก็เพราะอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเรา จริงๆเราก็ไม่มีตั้งแต่ทีแรกเลยหรือในท่ามกลาง ที่มีธาตุขันธ์อยู่ก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่อะไรทั้งหมด นั่นคือจะเอามาเป็นอารมณ์ไม่ได้เลยถึงแม้ว่ามันจะว่างไป นะความว่างก็เอาไม่ได้เหมือนกันต้องทิ้งว่าง ให้ไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องกดดันตัวเองไม่ต้องประเมินผล สรรพสัตว์ทั้งสรรพสัตว์ด้วยไม่ต้องประเมินผลสรรพสัตว์ไม่ต้องประเมินผลตัวเอง ให้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะลบล้างเงื่อนไข ในใจอ่ะนะที่มันยังมีอนาคตยังมีอดีตอยู่ยังมีปัจจุบันอยู่ ไปเองแล้วก็จะกลายเป็นเนื้อหา นะ ตรงต่อพุทธองค์ ตรงต่อพระสัจธรรมตรงต่อองค์คุณเบื้องสูงไปเองทั้งหมดเลย
เราทั้งหลายว่างก็ไม่เอาว่างเลยแต่ว่า ต้องว่างสู่สรรพสิ่ง เพื่อการโปรดกันด้วย
ถูกต้องต้องโปรดต้องขับเคลื่อนต้องดำริออกไป นะ ให้อานุภาพของความว่างนี่แหละ สู่สรรพสิ่งทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมด เพราะว่าอนุธาตุทั้งหลายในโลกธาตุนี้ มันก็เต็มไปด้วยวิบากของสัตว์โลก เต็มไปหมดไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยก็ทับถมกันมา ก็ล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งจบดับไปเปลี่ยนภูมิไป เดี๋ยวก็มีขึ้นมาใหม่อีกเรื่อยๆก็ให้ล้างไปเรื่อยๆแต่ว่าเราอย่ามาเป็นประมาณนะว่าเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยไม่งั้นมันจะกดดันทันทีเลย ให้ทิ้ง ไม่ต้องเอาอะไร เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลายก็หลงเอามาอยู่แล้วเราไม่ต้อง ไป มีส่วนได้ส่วนเสียกับการให้การโปรดอะไร ให้ทิ้งอย่างเดียว มันก็จะหลุดพ้นในตัวมันเองไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
มหาบารมี เราทุกสรรพสิ่งกับตัวเองก็สิ่งเดียวกันคือการโปรดพร้อมไปด้วยกัน
ใช่ ทุกอย่างคือโปรดเลยพร้อมกัน ไม่ต้องแบ่งแยกในจิตในใจไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไร ให้เลย เพราะความเป็นชั้นภูมินั่นก็เป็นความหลงของสรรพสัตว์ทั้งหมดเลย
นุสัยที่เฉพาะตัวเฉพาะตนมาหลุดพ้นเฉพาะตัวเฉพาะตนมาก็จะสลายไปเอง
ถูกต้อง มันก็เป็นเงื่อนไขที่ตั้งไว้อย่างผิดๆทั้งหมดเลย ในการจะเข้าถึง พระสัจธรรมพระนิพพานอะไร เป็นเงื่อนไขเฉพาะตัวที่ตั้งตอนหลงอยู่ นะมันก็เลยต้องล้างทิ้งเหมือนกันหมด ก็แค่ให้ไปเรื่อยๆมันล้างทุกอย่างอยู่แล้ว แม้กระทั่งอุปกิเลสก็จะถูกล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเอง กิเลสไม่ว่าจะอย่างหยาบอย่างละเอียด ก็ถูกล้างด้วยการ ให้การโพล่งไปเรื่อยๆแบบไม่เอาในการโพล่งแบบไม่เอาในการไหม้เรื่อยๆให้ทิ้งไปเลยมันจะหลุดพ้นในตัวเองไปเรื่อยๆความเหนียวเหนืดที่เกิดจากการใช้ธาตุขันธ์ตั้งเอามามันจะค่อยคลายออก แม้กระทั่งองค์มหาบารมีเองก็ยังใช้การหลงในรูปลักษณะ ของแต่ละพระองค์ก็ยังไม่ได้ ไม่มีใคร ล่วงรู้พุทธวิสัย นั่นคืออย่าไปตัดสินให้ค่าตีความ ให้อย่างเดียวเรื่อยๆ เอาทุกอย่างขององค์มหาบารมีนี่คือการโปรดทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าโดยวิสัย ของเดิมนะก็ มันจะไม่ทำให้ไม่เข้าใจ สิ่งเหล่านั้น ในการโปรดของพุทธองค์ขององค์มหาบารมีทั้งหลายเนี่ย คือต้องให้นอกเหนือลักษณะทุกอย่างไปเลย มันจะเป็นหนึ่งเดียวกันไปจะเป็นเนื้อเดียวกันไปกับพุทธองค์ กับองค์มหาบารมีทั้งหลายไปเอง
น้อมอนุโมทนาสาธุเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมประกาศสละน้อมประกาศถอน สิ่งที่เคยตั้ง คติมา ปณิธานมาในการหลงหลุดหลงพ้นทั้งหลายหลงนิพพานเฉพาะตนทั้งหมดทั้งมวลจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปฏิเสธหรือเพิกเฉยเมินเฉยต่อการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมีในการโปรดสังสารวัฏทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งสิ้นและน้อมกราบขอขมากรรมต่อโลกธาตุต่อสังสารวัฏทั้งหลายหากมีเวรมีกรรมอันใด ทั้งหมดทั้งมวล และน้อมกราบขอขมากรรมต่อเหล่าองค์คุณทั้งหลายผู้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายหากยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามที่เราข้าพเจ้าเคยปฏิเสธก็ตามเพิกเฉยเมินเฉยก็ตาม หรือมีเวรกรรมอันใดก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้เป็นอโหสิกรรมร่วมกันณตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
กรรมทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่ยังปิดกั้นขวางกั้นความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกันการโปรดสัตว์ร่วมกับองค์มหาบารมีทุกพระองค์ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวล ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่มีต่อกันและกันมา ต่อพระสัจธรรมต่อนิพพานนิโรธนิพพานทั้งหลายต่อพระศาสนาต่อการปฏิบัติบำเพ็ญทั้งหมดทั้งสิ้นนะ พึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โส โส
ในสังสารวัฏทั้งหลายและมีส่วนใน นิโรธในนิพพานในการโปรดสรรพสัตว์ไปตลอดกาลและนานเทอญ
มีส่วนทั่วกันนะโส โสโส